สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นมะเขือเปราะที่เราปลูกไว้นะคะ ก็วันนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็จะพาเนี่ยค่ะ ถ้าเขามีใบแล้วก็ใบไม่สวยเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งใบแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราจะได้เก็บกินเหมือนปลูกหนึ่งต้นเราก็สามารถกินได้ทั้งปีนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราให้ใบเขาเยอะเขาจะไม่ค่อยออกลูกให้เรานะคะ เราก็เลยต้องเนี่ยค่ะ ตัดแต่งกิ่งใบแบบนี้เรียบร้อย แล้วก็เราก็บำรุงด้วย เราก็ใส่ปุ๋ยกันวันนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกรอบโคนต้นเลยนะคะ ซึ่งปุ๋ยคอกเราใส่เยอะได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยปุ๋ยที่เขาหมักไว้แล้วเนาะ ก็คือปุ๋ยเขาตายแล้วไม่ร้อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆดูรอบๆต้น เรามีหนึ่งต้นนะคะ เราก็จะปลูกในล้อยางรถยนต์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่หนึ่งล้อแล้วก็ใส่ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆกำลังออกลูกให้เราเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีดอกมีลูกเล็กๆรอออกนะคะ ก็จะเป็นพาชมต้นมะเขือที่เราปลูกหนึ่งต้นเนาะเราก็ได้กินเรื่อยๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ยวันนี้เราก็รดน้ำผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งกระถางนี้เราก็จะปลูกด้วยต้นมะนาวนะคะ เอ้ย เราก็จะปลูกใส่ต้นมะละกอหนึ่งต้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยค่ะ อันนี้เราได้กินเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราเพิ่งเด็ดไปเนาะ เราก็เลยเหลือลูกเล็กให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพาชมต้นมะเขือเปราะที่เราตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ได้กินเก็บกินได้ตลอดปีนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปมากนะคะ See you again next time. Bye bye. Have a good day. Bye bye.